สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะมาแชร์ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการลงทะเบียน K-eta ค่ะ รอบแรกส้มลงไม่ผ่านนะคะ เนื่องจากใส่วันเกิดผิดค่ะ มาเห็นที่หลังตอนจ่ายตังไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องรออีเมลตอบกลับมานะคะ รอจนครบ สาม วันพอดีค่ะ มีอีเมลตอบกลับมาว่าคุณถูกปฏิเสธค่ะ ก็เลยโทรไปปรึกษาสถานทูตค่ะ ว่าถ้าในกรณีเคสแบบนี้ควรจะทำต่อแบบไหนดีคะ เจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำว่าให้ลงทะเบียนใหม่ซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ แต่อย่าลงติดกันจนมากเกินไป ควรเว้นระยะค่ะ และเจ้าหน้าที่ยังบอกอีกนะคะว่าไม่ควรลงซ้ำกันจนเกิน ห้า ครั้งค่ะ เพราะอาจจะมีผลต่อพาสปอร์ตค่ะ รอบสองส้มลงไปประมาณหนึ่งชั่วโมงก็มีอีเมลตอบกลับมาว่าผ่านแล้วค่ะ สรุปเลยนะคะ ถ้าใครที่ลงไม่ผ่านควรรอกี่วัน อย่างน้อย ส้มคิดว่าน่าจะหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ลงรอบสอง ถ้าใครมีอีเมลสองอัน ก็ใส่อีกอันนึงไปได้เลยนะคะ เพราะถ้าใส่อันเดิม ระบบมันจะจดจำอีเมลอันเดิม อาจจะทำให้ไม่ผ่านได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ